สวัสดีครับ นี่กลับมาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Eyes the horror game นั่นเอง เอ้า <laughs> ผมอัดเกมตอนดึกนะครับ นี่ เที่ยงคืนสามสิบหกนาที คืนนี้เรียกได้ว่าหลอนกันไปยาวๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่น เออร์ซูล่านะครับ เออร์ซูล่าเนี่ยก็เป็นผีแม่มดเนาะ เป็นผีตัวใหม่ของ ของเกม Eye the Horror Game นะครับ ซึ่งผีแม่มดเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นตัวละครหลักนะครับ เพราะว่านี่เห็นไหม นางอยู่บทที่สี่ ดูนะ นี่เห็นไหม เป็นบทที่สี่ผีแม่มดแห่งคฤหาสน์ต้องคำสาปนะครับ เพราะว่าทำไมเป็นคฤหาสน์เหมือนกันกับผีกระสือ เพราะว่า นางยังไม่เป็นตัวละครยังไม่ได้เป็นตัวละครหลักนะครับ แล้วก็บทพูดของนางเนี่ยก็ยังไม่มีเลย แต่ทางผู้พัฒนามี มีมีแพลว่าจะให้ผีแม่มดเนี่ยเหนือเออร์ซูล่าเนี่ย ให้เป็นตัวละครหลักไปด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค งั้นเรามาเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ เป็นโหมดคฤหาสน์นะครับ เออ ผมจะกำลังจะบอกนี่เลย ก่อนจะเข้าไปเล่นกันเนาะ ก็คือเล่นผี ทุกๆครั้งที่เล่นเกมอายในผีประจำด่านในแต่ละด่านนะครับ เล่นจบผีเล่นผีประจำด่านแต่ละด่านแต่ละด่านจบหนึ่งครั้งก็คือทำคลิปสำรวจแมปเลยนะครับผม โอเค let's go เล่นปานกลางนะครับทุกคนปานกลาง ถ้าไประดับอื่นผมไม่ไหวจริงๆ ผมมองแห้งก่อนแน่นอน ไประดับอื่นผมไม่ไหวจริงๆ โอ้โห ตั้งหน้าทางนี้เลย โอเค thank you จ้า เว้ย นี่ดิ อย่ามานะ ฮึบ โอเค โอ้ยมาแล้ว โอเค เก็บ โอเค นางขึ้นชั้นบน ต้องกด เฮ้ย เดี๋ยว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 เฮ้ย โอ้ my god เนี่ย ถ้า คือเออร์ซูล่าเนี่ย จะ นางจะมีวิธีในการกวน player นะครับ ก็คือ นางจะตั้ง นางจะตั้งพิธีตุ๊กตาไว้ ขวางทางเดินเราเลยนะ ตั้งขวางทางเดินเราเลย แล้วเนี่ย เราจะต้องทำการแก้คำสาปมันทิ้ง ถอนคำสาปมันทิ้งนะครับ ถ้าเราให้โดนแถบสีเขียวนะ ต้องกดในวงกลมด้วย ต้องกดในวงกลมสีดำด้วย อืม <coughs> ถ้าเพื่อนๆกด กด กดโดนแถบสีเขียวเนี่ย เพื่อนๆจะไม่เป็นอะไรนะครับ ก็คือรอดตายไป แต่ถ้ากดไม่โดนแถบสีเขียว เราก็จะมึน เราก็จะมึนหัวครับ โอ้ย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  แล้วนี่ไม่รู้เนี่ยนะนางไปทางไหนอะ ขึ้นชั้นบนหรือชั้น ขึ้นชั้นบนหรือชั้นล่างก็ไม่รู้ ไม่ ไม่ได้ดูอาย โอ้โห อยู่แถวนี้ค่ะ นางย้อนกลับมาแล้ว โอ้โห แล้วจะรู้ไหมเนี่ย มันหยุดนี่ก่อน พระเจ้าช่วย ยังไงดี โอเค ลงไปชั้นใต้ดิน ก็ขึ้นบนสิ โอ้ย เล่นตอนกลางคืนแล้วเล่นเกมผีด้วยนี่มันหลอนจริงๆ เออ ถ้า เนี่ยมันจะมีลักษณะเนี้ยทุกคน นี่ดูนะ นี่มันจะมีแถบสีเขียวอยู่ เนี่ยถ้าเรากดผิดก็จะมึนด้วยเนาะ ระดับปานกลางเนี่ย มึนแปดวินาทีนะครับ มันละ แต่ แต่ขึ้นอยู่กับแล้ว ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วอะครับ ว่าเพื่อนเลิก เพื่อนๆเลิกเล่นระดับความยากระดับไหนด้วย ถ้าเพื่อนๆเล่นระดับความยากที่ยิ่งสูงขึ้น เวลาในการมึนก็จะยิ่งเยอะขึ้นด้วย ก็คือแบบ ถ้าเป็นระดับฝันร้ายก็คือมึนเป็นสิบ มึนเป็นสิบ เกือบยี่สิบวิอะ ประมาณสิบห้าวินาทีเลยอะ เกือบสิบห้าวินาทีเลยนะ เวลามึน คือหายมึนช้า มันจะหายมึนช้า อาการมึนหัวแหละ มันจะมีวงกลมสีเขียวอยู่เนาะ เมื่อกี้ดูทันไหมก็ไม่รู้ เพื่อนๆสามารถกด stop ได้นะคะ กด stop วิดีโอผมได้เลยนะ โอเค เออร์ซูล่าไปแล้ว ปิ้นตาออกมา ไม่ใช่ลักไก่กลับขึ้นมานะ ไม่เอานะ มีตามไหมจ๊ะ โอเคไม่มี โอ้ย ติด อึ๊บ โอเค ได้เนาะ โอ้ พระเจ้าช่วย ตั้งหน้าทางนี้เลย โอเคโอเคโอเค ว้าย เกือบตายแล้วจ้า ผมเกือบตายแล้ว โอ้โหย อยู่ตรงที่เราอยู่ พระเจ้าช่วย ยังไงดีแล้วเนี่ย ลงไป ลงไป โอเค ได้แล้วครับผม แต่เสียวนางขึ้นมา ฮึบ โอเค มันไม่ถนัดนิดนึงเนาะ เวลา เพราะว่ามีผมเสียบสายลำโพงด้วย ลำโพงเล็กนะคะ ไม่ใช่ลำโพงใหญ่ เพราะว่า เพราะคนในครอบครัวผมนอนกันเกือบหมดแล้ว นอนกันจะหมดแล้วเนาะ โอเค ชั้นใต้ดิน สิบหก สิบเจ็ด โอเค ไปกันต่อเลยครับ ขอพรให้ชั้นใต้ดิน โอ้โห มาอยู่ให้แค่นี้ ให้เสียงตายกันเองใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูแกตั้ง อ่ะเออ โอ้ย เบลอไปหมดเลย แป๊บหนึ่งนะทุกคน เบลอมาก โอเค เข้ามาแล้วเนาะ มันแหลก มันแหลกเลยอ่ะ มันแหลกมาก โอ้โห แล้วนางก็อยู่ชั้นใต้ดิน รอนางขึ้นมาก่อนละกัน รอนางขึ้นมาสักครู่เลยนะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนอยู่ ตอนที่ผมเก็บถุงเงินครบเลยละกันเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเก็บถุงเงินได้สิบเก้าถุงแล้วเนาะ ยี่สิบ โอเค ทีนี้แหละ รอแม่มดจอมป่วนมันลงมา นั่นไงพูดปุ๊บลงมาปั๊บเลย นี่ตัวมันเป็นของเออร์ซูล่า วาย <laughs> และอายผมก็เหลือแค่อันเดียวแหละ ใช้หมดไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ อยู่ชั้นไหน โอ้ยแล้วนางขึ้นนี่เร็วมากอะ ไงดีแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ขอดูโฆษณาแป๊บ โอเค โหแล้วนางลอยมาเร็วมากอ่ะ โหเราจะชนะได้ยังไงล่ะเนี่ย โห ผมอาจคิดผิดนะเนี่ยที่เล่นระดับปานกลาง ปานกลางอ่ะ <laughs> อาจจะคิดผิดนะผมอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปตัดตอนที่ผม อยู่หน้าทางออกเลยละกันนะครับ โอเคครับ ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ตัดไปตอนที่ผม เล่นผ่านเลยละกันเนาะ เพราะว่ามัน ระดับปานกลางคือผมเล่นไม่ไหวจริงๆอะแม่มดอะ แล้วดูดิ เวลาที่เขาต้องการ สี่นาที ใครจะไปทำได้เนี่ยฮะ แค่สี่นาทีนี่ ใครจะไปทำได้ฮะ โอ้โห ไปแล้วนะครับ สำหรับเออร์ซูล่าหรือผีแม่มด ใน แมป แมปคฤหาสน์นะครับ ความยากระดับปานกลางเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมให้ผมกันกันนี่ไมสติ๊กกันเยอะๆด้วยนะ สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว คือ ผมมันเออร์ซูล่าเนี่ยผมยอมรับตามตรงเลยว่า ยากมาก ขนาดฝึกเล่นแล้วยัง แล้วยัง แล้วยังแบบเจอต่อตัว บ่อยมากเลยนะ แบบเล่นแทบไม่ผ่านน่ะ เกือบไม่ผ่านแล้วเสียด้วยซ้ำ คือแบบเป็น level up อีกขั้น อีกขั้นหนึ่งของกระสือเลยอ่ะ โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แบบ สำหรับบ๊ายบายนะครับ โย่ หลับฝันดีนะ อีอีอี